หน้าแห้งอยู่แล้วกูขอให้มันเหี้ยแค่คลิปนี้จบ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายเราจะเริ่มต้นใหม่ เปล่าไม่มีอะไรโอ้ยทีมงานแม่งก็ไม่ให้กูพักกูผ่อนเลยยังลากกูขึ้นมาถ่ายคลิปลากกูมาถ่ายคลิปตอนเที่ยงคืนเนี่ยทุกคน ดู เที่ยงคืน43นะฮะมาถ่ายคลิปรีวิวตอนเที่ยงคืน43โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ได้ มา มันเป็นคีย์บอร์ดตัวโปรดของผมนะครับแล้วก็ผมก็หลงรักแบรนด์นี้ไปแล้วนะครับผมหลงรัก RK ไปแล้วนะครับฟังได้ยินไหมครับว่าผมหลงรัก RK ไปแล้วทุกคน แบรนด์ RK84 นะ ไอ้ แมวแม่งกัดข้างห้องกูอีกทำงานทำการรู้ป่ะไอ้ ดึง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  เหมือนเล่นอะไร ยิ่งดึกยิ่งเพี้ยน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ First One Channel นะครับผมวันนี้นะครับกลับมากับการรีวิวนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวตัวที่เราเคยบอกไว้นะครับผมก็คือคีย์บอร์ด Mechanical คีย์บอร์ด Mechanic นะฮะเป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะครับแบรนด์ RK7 เอ้ย71 ก็ได้แล้ว71 มันคือตัวก่อนนะฮะแบรนด์ RK84 โอ้ไอ้ แมวแม่งกัดข้างห้องกูอีกทำงานทำการรู้ป่ะไอ้ RK นะครับผมหรือว่า Your Royal อ่านว่าไงวะตั้งแต่กูใช้มากูไม่เคยอ่านชื่อเต็มนะครับทุกคน กูรวนมันดึก ตั้งแต่ผมใช้มาผมก็ยังไม่เคยแบบอ่านชื่อเต็มนะผมก็อ่านแต่ RK RK นะครับผมซึ่งตัวที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับเป็นตัว RK84 นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ เรียกได้ว่าอัปเกรดขึ้นมาจากตัวที่รีวิวครั้งก่อนนะครับก็คือ RK71 นะครับผมซึ่งความแตกต่างเขามันจะแตกต่างกันยังไงนะครับผมไปดูกันเลยครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมนี่นะฮะโฉมหน้าของมันนะฮะโฉมหน้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผม ดึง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  เหมือนเล่นอะไร ยิ่งดึกยิ่งเพี้ยน นี่นะครับผมคีย์บอร์ดนะครับเป็นตัว RK นะครับผมซึ่งมีความแบบ สวยงามนะครับผมเหมือนเดิมอยู่แล้วด้วยความแบรนด์ของเขาอ่ะมีความมินิมอลมีความแบบเรียบหรูสวยอยู่แล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับที่เลือกมาเป็นสีขาวนะครับตัวของ RK น่ะอย่างที่เคยบอกไปคลิปก่อนนะครับผมเขามีสีดำแล้วก็สีขาวนะครับแล้วแต่ชอบเลยสวยทุกสีเลยนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวชอบสีขาวนะครับผมแล้วตัวที่เรามารีวิววันนี้นะครับผมเราใช้เป็นred switch ครับตัวที่ผมมารีวิววันนี้นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดขนาด 75% นะฮะก็คือเป็นตัวที่แบบใหญ่ขึ้นกว่าตัวก่อนนะก็คือตัวก่อน 71 นะครับตัวนี้ 84 นะครับผมแล้วก็สวิตช์เขาจะเป็นสวิตช์เป็น red switch นะครับผมอย่างที่บอกส่วนตัวชอบ red switch นะครับตัวเก่าก็ red ตัวนี้ก็ red เหมือนเดิมนะคลิปนี้ก็จะมารีวิวตามที่เคยบอกไว้นะครับผมเพราะว่าเราได้รีวิวตัว71 ไปแล้วนะครับผมแล้วก็คลิปนี้มารีวิวตัว 84 นะครับเพื่อเป็นการแบบเพื่อนๆจะได้แบบดูแล้วก็ไปประกอบการตัดสินใจเผื่อใครที่แบบว่าอยากจะซื้อคีย์บอร์ดแต่ว่ายังเลือกไม่ได้ว่าแบบจะซื้อตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็นี่แหละเราก็จะมาดูกันในคลิปนี้นะฮะ อย่างแรกกันนะครับผมเรามาดูของในกล่องกันนะครับอาจจะเป็นแบรนด์เดียวกันนะฮะผมแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมานะครับผมซึ่งของในกล่องก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ <laughs> มุนอุยปุยเอาโหลดเนาะ <laughs> เป็นลาบเป็ด นี่นะครับผมก็ของในกล่องนะครับผมที่เขาจะให้มานะครับก็เหมือนกันเลยก็คือตัวที่เสริมความสูงนะครับผมแล้วก็ที่ดึง keycap ครับเพื่อนๆที่ดึง keycap นะครับจะมีความแตกต่างจากตัวเดิมนะครับผมก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะแต่ว่าที่แน่ๆก็คืออันเนี้ยมันดูดีกว่าพูดง่ายๆแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีสวิตช์มาให้นะครับเป็นสวิตช์สำรองนะครับผมลืมบอกไปเลยว่าเจ้าตัวนี้ความแตกต่างจากตัว 71 นะครับผมก็คือมันเป็นแบบ Hot Swap นะครับก็คือตัวนั้นอ่ะสามารถเปลี่ยน keycap ได้ถอด keycap ได้ใช่ป่ะแต่ว่าไม่สามารถถอดสวิตช์เปลี่ยนหรือว่าอะไรได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เราสามารถถอดสวิตช์เปลี่ยนได้นะครับผมนี่คือความแตกต่างนะครับผมแล้วก็ในกล่องก็จะมีคู่มือครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่นะครับผมแล้วก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับผมสายชาร์จเป็น USB แล้วก็ Type C นะครับเพื่อนๆนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือเป็นสวิตช์ของตัว RK เองนะครับผมซึ่งก็ดีอ่ะคือจากที่ใช้งานมานะครับดีแบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบตเตอรี่นะครับผมเขาอยู่ได้นานถึง15ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่ามีความจุถึง 3,750 แอมป์นะฮะก็ถือว่ามีความจุเยอะกว่าตัว 71 พอสมควรนะครับผมก็ตัวนั้นรู้สึกว่าจะอยู่ได้ที่ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ 7-8 ชั่วโมงนะแต่ว่าตัวนี้อยู่ได้ถึง 15 ชั่วโมงเลยเพื่อนๆแต่ถ้าเราแบบว่า standby ก็คือแบบเป็นโหมดแบบว่าตั้งไว้อะแบบเราไม่ได้ใช้งานใช่ปะมันก็จะดับเองนะฮะผมก็สามารถเขาบอกว่าอยู่ได้ถึง 200 ชั่วโมงเลยทีเดียวพลาสติกครับเหมือนเดิมครับผมมีความแข็งแรงทนทานนะครับตามสไตล์แบรนด์เขาอยู่แล้วซึ่งถ้าทุกคนเคยดูคลิปเก่าของผมมาอยู่แล้วนะครับจะรู้นะฮะว่ามันเป็นคีย์บอร์ดตัวโปรดของผมนะฮะแล้วก็ผมก็หลงรักแบรนด์นี้ไปแล้วนะครับผมก็หวังว่าสปอนเซอร์จะเข้าสักวัน <laughs> นะครับ ก็คือผมหลงรัก RK ไปแล้วนะครับได้ยินไหมครับว่าผมหลงรัก RK ไปแล้วทุกคนโอเคก็คือแบบพลาสติกทุกอย่างดีพรีเมียม feel การกดทุกอย่างดีนะฮะแล้วก็ส่วนที่แตกต่างจากตัวเดิมนะครับเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นที่ตรงนี้นะฮะสามารถถอดได้นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเหมือนคนเมาป่ะจริงไม่ได้เมานะง่วง นี่นะฮะความพิเศษของเขาคือมีตัวครอบนะฮะผมเห็นไหมเขาจะสามารถถอดเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ก็ได้เก๋ๆแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่อัปเกรดขึ้นมานะครับผมก็คือตัวเดิมนะครับจะเป็นแบบบลูทูธเนาะแต่ว่าตัวนี้นะครับผมจะมีทั้งบลูทูธแล้วก็เป็นแบบ wireless ด้วยนะครับผมนี่สังเกตได้ว่าเขาจะมีตรงนี้มาให้นะครับผมนี่ USB นะฮะ เขาเรียกว่า USB receiver หรือเปล่าใช่เลยนะครับแล้วก็สามารถมีปุ่มเปลี่ยนโหมดได้นะครับผมเปลี่ยนเป็นบลูทูธหรือว่าเป็น wireless นะครับผมก็แล้วแต่สะดวกใช้งานเลยนะครับผมสะดวกแบบไหนก็ใช้งานแบบนั้นนะฮะแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดแค่นี้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับกดเปิดกัน เปิดเลยครับปึ้งดึง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสวยเปล่า สวยเปล่า สวยเปล่าสวยมากนะครับทุกคน คือด้วยที่มีความสีขาวอ่ะ โอเคผมใส่กลับเหมือนเดิมก่อนเห็นแบบนี้ทุกคนแบบอาจจะตกใจนะฮะว่าแบบเฮ้ยพี่มันไม่มีภาษาไทยหรอหรือว่าอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วมันมีภาษาไทยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เลือกมาเป็น เราสามารถเลือก keycap ได้ครับเพื่อนๆก็คือเราสามารถเลือก keycap ได้ว่าจะเอาภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษอย่างเดียวอะไรก็แล้วแต่นะครับผมได้หมดเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือเลือกมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเพราะว่ามันสวยกว่าแล้วก็มันโล่งกว่านะครับก็เลยเลือกมานะครับส่วนฟังก์ชันการต่างๆยังเหมือนเดิมนะครับผมสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง MacBook ทั้ง Windows นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้3เครื่องนะครับผมซึ่งตัวเดิมได้ถึง5เครื่องเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ได้3เครื่องนะครับผมแต่ว่าคงไม่มีใครใช้เยอะขนาดนั้นหรอกปะใช่ไหมเอาจริงๆมันคงไม่มีใครไปใช้เยอะขนาดนั้นนะครับผมซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาตัดออกไปแล้วก็รับได้นะครับผมจากนั้นนะครับผมก็จะมี โหมดไฟคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะตัดสินใจเลือกซื้อแบรนด์นี้นะครับ เพราะว่าไฟมันสวยมากจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าโหมดไฟมีเยอะขึ้น มีให้เล่นเยอะขึ้นกว่าตัว 71 แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะฮะเพื่อนๆ นี่ดู นี่คร่าวๆนะฮะ ประมาณนี้ คือโหมดไฟมันมีความแบบหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ฟุ้งฟิ้งมากขึ้นอ่ะพูดง่ายๆ นี่นะครับผมพูดมาตั้งนานนะครับผมน่าจะเอามาให้ดูตั้งแต่นานๆเนาะอันนี้นะครับก็คือตัวที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นตัว 71 เห็นไหม สวยดูยังไงก็ยังสวย RK นั่นแหละ แต่ว่าความแตกต่างของเขาก็คือตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าความสูงจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้จะดูแบบหนากว่านะครับ แล้วก็ มีความใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าสั้นกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของข้างๆนะครับผมที่เขาไม่มีไฟมาให้ ซึ่งจากที่พูดมาทั้งหมดนะครับผมเราแบบเดาได้เลยว่าเจ้าตัว RK84 เนี่ยเขาเพิ่มสิ่งที่จำเป็นมาแล้วก็ตัดลดสิ่งที่แบบไม่จำเป็นออกไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็สมเหตุสมผลนะ แล้วก็เป็นการตัดที่รับได้นะครับผมตั้งแต่การเชื่อมอุปกรณ์ การเชื่อมบลูทูธหรือว่าแม้กระทั่งไฟตรงข้างตรงนี้นะครับผมเพราะว่า ตอนที่ผมใช้ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเปิดเลยนะครับไฟข้างๆเพราะผมคิดว่ามันเปลืองไฟใช่แล้วเราก็ไม่ได้มองเห็นอะไรด้วยเนี่ยก็เลยแบบไม่ค่อยได้เปิดนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆก็เหมือนกันครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลย คือความที่แบบเขาคิดดีไซน์มาดีอยู่แล้วอ่ะแบบอย่างเช่นเวลาไม่ได้ใช้ไฟมันก็จะตัดเอง เครื่องก็จะดับเอง มันก็จะประหยัดแบตขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็พวกแบบเชื่อมบลูทูธใช้นู่นนี่นั่น มันก็การใช้งานทั่วไปนะครับผมก็คือความเป็น RK นะครับคือมันดีอยู่แล้วอย่างที่บอกสรุปได้ง่ายๆนะครับผมตัวนี้คือเป็นตัวที่ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกแล้วกัน ตัดสิ่งที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ออก แล้วก็เพิ่มสิ่งที่ได้ใช้ขึ้นมานะครับผมถามว่าดีไหมมันเป็นคีย์บอร์ดที่ดีอยู่แล้วทั้งตัว 71 และตัว 84 มันผมตอบไม่ได้เลยว่าแบบอันไหนดีกว่ากันนะครับผมคือมันอยู่ที่คนชอบเลยอ่ะมันอยู่ที่คนเลือกใช้เลยไหนจะเรื่องราคาอีกนะครับผมราคาตัวนี้นะครับผมก็จะแพงขึ้นมาอีก ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าตัวเนี้ยราคาก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 200-300 นะครับต่างกัน 200-300 จะบอกว่าเป็นตัวให้เลือกแล้วกันว่าแบบเอ๊ได้อันนี้ตัดอันนี้ออกชอบไหมถ้าชอบก็เพิ่มเงินอีก 200-300 นะครับผมหรือว่าถ้าชอบแบบนี้มากกว่าก็ซื้อตัวนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกเลย เพราะว่าการใช้งานพื้นฐานของเขาคือดีอยู่แล้วนะครับ ดีทั้ง2ตัวเลยคือดีมากๆสำหรับตัวผมนะตอนนี้ เนี่ย โอเคนะครับ เวลาก็ผ่านล่วงเลยมานานแล้วดึกมากๆแล้วนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะหมดแค่นี้แล้วนะครับผมสรุปเลยก็คือเป็น คีย์บอร์ดตัวที่อัปเกรดขึ้นมานะครับผมแล้วก็ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับแล้วก็เพิ่มราคาอีกนิดหน่อยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็สามารถเลือกใช้ตัวนั้นได้เลยนะครับผมสำหรับผมคือดีทั้ง2ตัวเลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเพิ่มปุ่มฟังก์ชันขึ้นมานะครับผมสำหรับใครที่ใช้งานปุ่มฟังก์ชันบ่อยๆก็อาจจะเลือกตัวนี้เนาะแต่สำหรับใครที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ชอบคีย์บอร์ดที่เล็กกระทัดรัดก็อาจจะเป็นตัวนี้นะครับผม RK71 นะครับตัวนี้จะค่อนข้างเบาแล้วก็กระทัดรัดมากกว่านะครับนี่นะครับผมอ๋อพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับผมเขาจะมีพอร์ตมาให้เลยก็มีเป็นพอร์ตUSB มาให้2พอร์ตเลยนะครับผมแล้วก็เป็นพอร์ต Type C นะครับผมซึ่งต่างจากตัวนี้ส่วนตัวนี้จะมีType C อย่างเดียวความพิเศษของเขาก็คือเราสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์หรือว่าเสียบเมาส์ผ่านตรงนี้ได้เลยเหมือนใช้ตัวนี้เป็น hub นะครับผมก็คือแบบทำมาให้ใช้ประโยชน์สูงสุดอะเนาะก็อย่างที่บอกแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่ได้แบบมีผลอะไรมากมายนะครับแต่ว่าถ้ามีก็ถือว่าดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มารีวิวเพื่อเป็นการแบบให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจนะครับผมสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากได้อยู่นะครับผมหรือว่าถ้าผมรีวิวแบบว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับมาบอกได้ว่าแบบมันดีอย่างนั้นอย่างนี้มันหรือว่ามันมีอะไรอีกนะฮะหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ถามหรือว่าทักมาถามได้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับง่วงนอนแค่นี้แหละไปบ๊ายบาย